สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาไหว้พระที่วัดระฆังโฆสิตารามกันนะคะ วัดระฆังก็จะอยู่ใกล้บริเวณโรงพยาบาลศิริราชนะคะ หลังจากที่เราเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รับประทานอาหารเสร็จเนาะ เราก็เดินมาที่วัดระฆังโฆสิตารามอยู่ทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านในกันนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็จะมีพระพุทธรูป ให้เราสักการะบูชากันอยู่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปตรงบริเวณหน้าโบสถ์นะคะ เช้านี้ก็โบสถ์ยังไม่เปิดเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งเล่นบริเวณหอพระไตรปิฎกก่อนนะคะ บรรยากาศภายในวัดก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบดีนะคะ รอบๆวัดก็จะมีการแขวนระฆังที่บริเวณเต็นท์ด้านข้างนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หอพระไตรปิฎกกันนะคะหอพระไตรปิฎกภายในวัดระฆังโฆสิตารามนี้นะคะ ก็เคยเป็นตำหนักและเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งเนาะ ขณะทรงรับราชการในสมัยธนบุรีแล้วก็โปรดเกล้าให้รื้อมาถวายวัด เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วมีพระราชประสงค์จะบูรณปฏิสังขรณ์ให้สวยงามเพื่อเป็นหอพระไตรปิฎกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกัน ที่เราเห็นนี้ก็คือต้นสาระนะคะ วันนี้เราก็จะไปสวดมนต์ทำวัดเช้ากันนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรามาทำในวันที่มีนัดกับหมอศิริราชนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในโบสถ์กัน ทุกๆวันเวลา แปดโมงยี่สิบ นะคะ เขาก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะคะ ก็มาร่วมสวดมนต์ทำบุญกันได้นะคะ พระประธานภายในโบสถ์นี้มีนามว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านะคะ ที่มาของยิ้มรับฟ้ามาจากในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ เสด็จมาถวายผ้าพระกฐินณวัดแห่งนี้ก็ได้มีพระราชดำรัสกับผู้เข้าเฝ้าว่า ไปวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที ทำให้พระประธานองค์นี้มีชื่อว่าพระประธานยิ้มรับฟ้าตั้งแต่นั้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสวดมนต์ทำวัดเช้ากันนะคะ
สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสส มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หลังจากที่เราสวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินมาทางด้านข้างของประตูนะคะ ก็จะมีระฆังลูกใหญ่ประดิษฐานอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเพิ่งจะบูรณะเสร็จนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ